ครับสำหรับต่อไปนะครับมาดูในข้อที่สี่กันนะครับสำหรับในข้อที่สี่เนี่ยโจทย์บอกว่านะครับแม่ให้เงินก้อยแอมแล้วก็ต้นนะครับคนละหกสิบบาทเพื่อไปซื้อสมุดปกแข็งแล้วก็สมุดปกอ่อน ที่เป็นชนิดเดียวกันนะครับโดยก้อยเนี่ยซื้อสมุดปกแข็งมาสามเล่มสมุดปกอ่อนสองเล่มแต่ว่าเขาบอกว่าขาดเงินอยู่สองบาทนะครับในขณะที่แอมเนี่ยซื้อสมุดปกแข็งสองเล่มแล้วก็สมุดปกอ่อนอีกสามเล่มนะครับเขาจะเหลือเงินตั้งเจ็ดบาทแน่นะครับถ้าต้นไปซื้อสมุดปกแข็งนะครับจำนวนสี่เล่มแล้วก็สมุดปกอ่อนอีกห้าเล่มจะขาดเงินอยู่ทั้งหมดกี่บาท อ่าโจทย์เนี่ยตั้งต้นว่าคุณแม่นะครับให้เงินแต่ละคนเนี่ยคนละหกสิบบาท นั่นแปลว่าราคาของสมุดปกแข็งกับสมุดปกอ่อนก็จะเป็นราคาที่แตกต่างกันวิธีการของเราก็จะต้องมีการกำหนดให้นะครับขออนุญาตเขียนเป็นสั้นๆแล้วกันว่าปกแข็งนะครับ ให้ปกแข็งเนี่ยราคา x บาท อ่าในขณะเดียวกันปกอ่อนนะครับปกอ่อนก็จะให้เป็นราคา y บาทโอเคนะครับ จากที่พิจารณานะครับโจทย์บอกว่า ก้อยนะครับอ่าซื้อปกแข็งสาม แล้วก็ปกอ่อนอีกสองขาดเงินอยู่สองบาท ไฮไลท์ตรงนี้ครับคอนเซปต์สำคัญคือคำว่าขาดเงินสองบาทหมายความว่าอะไรครับคำว่าขาดเงินสองบาทแปลว่า เงินที่เรามีไม่พอใช่ไหม ขาดอยู่สองบาทนั่นแปลว่าจริงๆแล้วราคาสมุดที่ก้อยเป็นคนซื้อเนี่ย จำเป็นจะต้องเป็นราคาหกสิบสองบาท อ่าเราต้องวิเคราะห์ตรงนี้ก่อนนะครับดังนั้นปกแข็งสามปกอ่อนสองถ้าเราเอามาตั้งสมการก็คือ สาม เอ็กซ์ บวกกับ สอง วาย นะครับซึ่งตัวนี้ราคาจะเป็นขาดอยู่สองบาทก็คือต้องเพิ่มตังเข้าไป ก็กลายเป็นหกสิบสองอ่าแบบนี้เก็ตไหมครับพอได้เนาะต่อไปเป็น แอม นะครับแอมบอกว่าซื้อสมุดปกแข็งสอง แล้วไปซื้อสมุดปกอ่อนอีกสามเนี่ยเหลือเงิน คำว่าเหลือเงินเจ็ดบาทแปลว่าใช้ไม่ครบหกสิบถูกต้องไหมครับใช้ไม่ครบหกสิบใช้ไม่ครบหกสิบแล้วยังไงเอ่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ครับนั่นก็คือ สอง เอ็กซ์ นะครับบวกกับ สาม วาย แบบนี้ครับก็จะมีค่าเท่ากับคำว่า เหลือเงินเจ็ดบาทก็แปลว่าค่าของสมุดตัวนี้ก็แค่ห้าสิบสามบาท ให้เป็นสมการที่สองไว้แบบนี้ก็แล้วกันนะครับแต่สังเกตครับทีนี้เราต้องมาเช็คตัวสัมประสิทธิ์ที่อยู่ด้านหน้าก่อนอันนึงเป็นสามอันนึงเป็นสองแปลว่าสัมประสิทธิ์หน้า x ไม่เท่ากัน ต่อไปอันนึงเป็น สอง วาย อันนึงเป็น สาม วาย สัมประสิทธิ์ด้านหน้าไม่เท่ากัน สมมุติว่าเราต้องเลือกกำจัดตัวใดตัวหนึ่งทิ้งนะครับข้อนี้เนื่องจากสมการทั้งสองนั้นนะครับตัวเลขยังไม่เท่ากัน เราต้องมีการปรับนะครับตัวสมการให้สวยงามก่อน ข้อนี้นะครับคุณครูจงใจที่จะกำจัด x ก็แล้วกันนะครับแอบเปรยๆว่าจงใจจะกำจัด x ก่อน นะครับ ดังนั้น สาม เอ็กซ์ ทำยังไงจะเท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำหาคอรนอหรือพิจารณาว่าถ้าตรงนี้เปลี่ยนเป็น หก ได้ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น หก ได้ ลบกันยังไงก็หายไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้สมการที่หนึ่งนะครับ คุณครูเอา สอง คูณเข้า พิจารณานะ เอาสมการที่หนึ่งคูณด้วยสองนะครับ ตัวที่คุณครูวงสีแดงๆตัวนี้นะ เอาไปคูณสองครับ จะได้อะไรเอ่ย จาก สาม เอ็กซ์ ก็จะเป็น หก เอ็กซ์ จาก สอง วาย ก็จะเป็น สี่ วาย นะครับ แล้วก็จะเท่ากับเอาหนึ่ง เอาสองคูณเข้า หกสิบสอง ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เกิดเป็นสมการใหม่ เราตั้งชื่อว่าสมการที่สาม โอเคนะครับ จากนั้นสมการที่สองครับ ถ้าเราสังเกต ถ้าเราจะต้องการกำจัด x เนี่ย ตอนนี้ x มีอยู่แค่ สอง เอ็กซ์ เองนะครับ หมายถึงสัมประสิทธิ์ด้านหน้ามีค่าเท่ากับสองเนาะ ทำไงจะเป็นหกครับ แปลว่าต้องเอาไปคูณสามนั่นเอง คูณสามสมการไหนครับ สมการที่สองครับ ก็คือสมการนี้ เอาสามคูณให้หมดเลยนะ ได้อะไรบ้างครับ ไล่มา หก เอ็กซ์ สามคูณ สาม วาย ได้ เก้า วาย นะครับ เท่ากับเอาสามคูณตัวนี้จะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ไหม อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตัวนี้จะกลายเป็นสมการที่สี่ของเรา โอเคนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้คุณครูก็สามารถที่จะไฮไลท์ได้แล้ว เห็นไหมครับว่าเรามี หก เอ็กซ์ ที่มันเท่ากัน แต่การที่จะเท่ากันแล้วเราบอกว่าเราจะเอามาลบกันเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ถูกอยู่แต่ถูกครึ่งเดียว เราต้องดูได้ว่าสมการที่เราจะลบกันเนี่ยอะไรมากอะไรน้อย ถ้าเราสังเกตดูที่สมการที่สามกับสมการที่สี่ พบว่าสมการที่สี่เยอะกว่า เห็นไหมครับ ตัวเลขฝั่งขวานี่เยอะกว่า ดังนั้นแนะนำให้เอาสมการที่สี่ตั้งนะครับ ลบด้วยสมการที่สามครับ แปลว่าถ้าเราเขียนอย่างนี้แปลว่าเราต้องมองสมการที่สี่ก่อน สมการที่สี่ก็คือก้อนนี้ หก เอ็กซ์ บวก y นะครับ หก เอ็กซ์ บวก y ในขณะเดียวกันนะครับ ตัวที่เป็นของสมการที่สาม นะครับ ก็คือ หก เอ็กซ์ บวก สี่ วาย ซึ่งเราสั่งให้เอามาลบกัน ดังนั้นต้องลบ แต่อย่าลืมใส่เครื่องหมายวงเล็บนะครับ คอมไว้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวผิดพลาดนะครับ ฝั่งขวาของเครื่องหมายเท่ากับก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตัวนี้นะครับ ทำการโจ๊ะพึมๆกับอีนาง หนึ่งร้อย ยี่สิบสี่ อ่า แบบนี้นะครับ โอเค จากนั้นอย่าลืมครับ เปิดวงเล็บนะครับ กระจายลบเข้าไปที่ตัวหลังนะครับ ก็จะกลายเป็นเปิดวงเล็บออกจากข้างหน้าเลยนะครับ หก เอ็กซ์ บวก เก้า วาย ลบ หก เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ เอาลบกระโจนเข้าไปบวก สี่ วาย ก็จะกลายเป็นลบ สี่ วาย เท่ากับฝั่งขวามือ นะครับ ถ้าเราลองบวกลบคูณหารดูจะพบว่ามีค่าเท่ากับ สามสิบห้า อ่า ทีนี้อะไรตัดกันได้เราก็ตัดกันนะครับ หก เอ็กซ์ กับลบ หก เอ็กซ์ หายไปเห็นไหมครับ ก็จะเหลือเฉพาะ เก้า วาย กับ สี่ วาย ที่เป็นลบนะครับ อันนึงเป็นบวก อันนึงเป็นลบรวมกัน นะครับ ก็จะเหลือ เก้า วาย ลบออก สี่ วาย ก็จะเหลือ ห้า วาย เห็นไหมครับ เท่ากับ สามสิบห้า ใกล้แล้วครับ y จะเท่ากับ สามสิบห้า แล้วก็หารด้วย ห้า ท่องสูตรคูณครับ ห้าอะไรได้ สามสิบห้า ห้า เจ็ด สามสิบห้า เห็นไหมครับ เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อตอนนี้ค่า y ของเรานะครับซึ่ง y เนี่ยเรากำหนดให้เป็นสมุดอะไรครับสมุดปกอ่อน อ่า y เป็นสมุดปกอ่อน แปลว่าข้อนี้นะครับเมื่อเราได้ค่าของ y แล้วเราก็แทนในสมการใดก็ได้ในสี่สมการก็คือสมการที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะครับเพราะฉะนั้นการแทนค่าสมมุติคุณครูแทนในสมการไหนดีเอ่ยคุณครูแทนค่าในสมการแรกเลยก็แล้วกันนะครับแทน y ที่เท่ากับเจ็ด ในสมการที่หนึ่ง อ่าขออนุญาตเขียนตรงนี้นะเพราะว่ากลัวพื้นที่ที่เราทำเนี่ยเดี๋ยวมันไม่ไม่พอนะครับแทนในสมการที่หนึ่งสมการที่หนึ่งคือสมการไหนครับโยกไปดูนี่ครับ สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย ดังนั้นเราเขียนแทนเลยนะครับ สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย แต่เปลี่ยน y เป็นเจ็ดนะครับเท่ากับหกสิบสองแบบนี้ได้เลยเจ็ดคูณสองตัวนี้นะครับเจ็ด สองเป็นสิบสี่โยกสิบสี่ไปลบเลยนะครับก็จะเหลือแค่ สาม เอ็กซ์ จะเท่ากับหกสิบสองลบสิบสี่ อ่าแบบนี้ นะครับเมื่อลบกันนะครับตัวนี้จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับสี่สิบแปดไหม เท่ากับ สาม เอ็กซ์ อยากได้ค่า x จังเลยนะครับย้ายสามไปหารสาม หนึ่งเป็นสาม สาม หกสิบแปดอ่าได้ออกมาเรียบร้อยครับแปลว่าอะไรครับสิ่งที่เราต้องการก็คือ x มีค่าเท่ากับสิบหก ในขณะที่ y มีค่าเท่ากับเจ็ด แปลว่าอะไรครับปกแข็งราคาสิบหกบาทนั่นเอง อ่าโอเคนะครับปกแข็งขออนุญาตเขียนใส่ตรงนี้นะครับหกบาทแล้วก็ปกอ่อน อ่าเจ็ดบาทไม่ใช่แปดบาทขออภัยครับ อ่าเจ็ดบาทตามนี้นะครับอ่าไฮไลท์ไว้อยู่ โอเคนะทีนี้ยังไม่ใช่คำตอบที่เราต้องการถูกต้องไหมครับข้อนี้มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศเล็กน้อย <laughs> เนื่องจากว่ามันเป็นข้อสอบที่อ่ะค่อนข้างดีเลยนะครับก็เลยนำมาให้ทุกคนได้ดูกันโจทย์ถามสุดท้ายจริงๆว่าต้นซื้อสมุดปกแข็งสี่เล่มปกอ่อนห้าเล่มครับ ปกแข็งอันนี้ต้นนะขออนุญาตมองเป็นต้นไว้ด้านบนนะครับตัวนี้นะก็จะเป็นปกแข็งนะครับ ตัวปกแข็งสี่เล่ม เราก็จะขายกันใน ราคาสิบหกบาทก็เอาสิบหกคูณสี่ นะครับบวกกับ ปกอ่อนอีกห้าเล่มนะครับห้าเล่มราคาแปดบาทอ่ะเจ็ดบาท อ่าก็จะได้ออกมาราคานี้ครับก็คือ อ่าหกสิบสี่หรือเปล่าใช่ไหมครับ อ่าหกสิบสี่บวกกับตัวนี้ก็คือสามสิบห้า คำตอบก็คือเก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าคืออะไรครับเก้าสิบเก้าคือราคาที่ต้นต้องจ่าย แต่ต้น นะครับได้รับเงินจากแม่มาแค่เท่าไหร่ครับหกสิบบาทแปลว่า อ่าตัวนี้ต้นขาดเงินอยู่เท่าไหร่ครับ อ่าขาดเงินอยู่ สามสิบเก้า บาท อ่าพอเข้าใจไหมครับ เพราะว่าเราจะได้นะครับตัวนี้นะต้นจะได้แค่คนละหกสิบ แต่ตอนคำนวณออกมาคือเก้าสิบเก้า นะครับแปลว่าขาดอยู่สามสิบเก้า โอเคนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบในช้อยข้อที่หนึ่งนั่นเองโอเคนะครับ